พี่ลองเทสปืนตัวนี้ให้พี่กันนะนี่ประกอบเสร็จแล้ว เลื่อนลูกดอกยิงปลาก่อนเลย สิบเมตร ตรงนี้นะครับ นี่ยางยิงปลา ยางหกมิล นะฮะ ยกต่ำไปหน่อยตรงเป้า แล้วอีกทีแล้วอีกที อีกทีนะครับ แล้วได้ยิงใช้ลูกแก้วลอง เทสยิงปลาก่อน สิบเมตร ที่ต่ำ ลูกฝังเข้าไปเลยครับ ผมจะผมเพิ่งเทสผมอาจจะ อาจจะตั้งระดับไม่ได้สูงต่ำแต่ยิงประมาณนี้ยิงอยู่ประมาณนี้ มันต้องยิงบ่อยๆมันจะคุ้นเคยปืน แต่ผ่าน เมื่อกี้ยิง โอ้มองเห็นไหม เนี่ยพี่ เปลี่ยนยาง หนังสติ๊กยิงยิงนกละ ใช้ลูกแก้ว เนี่ยใช้ลูกแก้ว กระป๋อง โหนัดแรกอะเนี่ย ช่องยิงแปดสิบห้าพี่ ยิงปิ๊บทะลุ ตัวนี้ยางยางขาวนี่มันสี่มิลนะแต่ผมให้หกมิลไปพี่ไปรัดเอาเองผมให้ไปเมตรหนึ่งเลย แล้วให้ตัวนี้ไปด้วย ยิงไกลทีนี้ก็ตายอ่ะ โอ้ สองลูกเอาอีกลูกหนึ่งพี่ เดี๋ยวบ้านนี้เขามารดน้ำต้นไม้มารดสวนกล้วยเขาเราก็อยากไอ้นี่ เดี๋ยวเราเข้ามาสวนเขา ที่ โอ้โหแม่นจริงๆเลยระยะสิบเมตรพี่ ตรงนี้ครับ ช่วงยิงแปดสิบห้า ตัวนี้น่าจะยาวประมาณร้อยสามสิบทั้งตัวทั้งด้าม เดี๋ยวถ้าผมส่งไปเดี๋ยวผมถอดน็อตออก แล้วใส่กล่องไปพี่ก็ไปใส่น็อตสามตัวตรงนี้ ใช้ได้เลย แค่นี้นะครับ